กาแฟผิดปกติเรามีวิธีการสังเกตเบื้องต้นไหมว่าเอ้ยมันปกติหรือมันไม่ปกติยังไง
อ่า ก็ถ้าวิธีสังเกตง่ายๆเลยก็ดูที่เส้นน้ำไหลของกาแฟก็ได้ครับมันไหลเร็วเกินไปก็อาจจะเป็นการที่น้ำกาแฟไหลผ่านเยอะเบอร์บดอาจจะหยาบเกินไปหรือเรียกว่า under extraction
ค่ะแล้ว under extraction เนี่ยมันมีลักษณะยังไงแล้วมันส่งผลต่อรสชาติกาแฟไหม
ก็เริ่มตั้งแต่ปัจจัยที่ทำให้เขาเกิด under extraction เลยนะก็คือในเรื่องของการบดกาแฟหยาบเกินไปครับใส่ผงกาแฟน้อยเกินไป
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของอุณหภูมิที่ต่ำเกินไปทำให้สกัดรสชาติกาแฟออกมาได้ไม่ครบวิธีสังเกตก็เนี่ยครับเส้นน้ำมันจะไหลไววิธีแก้ไขก็คืออาจจะปรับเบอร์บดให้ถูกต้องแล้วก็ในเรื่องของผงกาแฟที่ควรจะใส่ก็ควรจะใส่ให้พอดีปริมาณกับตัว
อืม อืม
bucket ครับที่เราใช้ส่วนเรื่องรสชาติส่งผลแน่นอนครับถ้า under ก็จะมีความเปรี้ยวฝาด
มันเป็นยังไง
body ของกาแฟก็จะค่อนข้างจะเบาหรือเราดูที่สีของ crema ก็ได้ถ้าเราดูเส้นน้ำไม่ชำนาญเนาะสี crema ก็จะมีสีเหลืองอ่อนๆหรือว่าแทบจะเป็นสี
ค่ะ ค่ะ
crema ที่แบบบางๆแทบจะไม่มีอะไรเงี้ยครับ
อา
ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งก็คือน้ำไหลช้าหรือว่าหยดเป็นติ่งๆเลยเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ก็เขาเรียกว่า over extraction หรือว่าสกัดเยอะเกินไปปัจจัยที่ทำให้เขาเกิดตัว
อือฮึ
over extraction เนี่ยครับก็จะมีในเรื่องของการปรับเบอร์บดละเอียดเกินไปใส่ผงกาแฟเยอะเกินไป
อืม ค่ะ
อีกอันนึงก็คือตรงข้ามกับ under เลยคืออุณหภูมิสูงเกินไปสำหรับระดับการคั่วที่เรามาใช้
อืม ค่ะ
วิธีสังเกตของเขาเลยก็คือเส้นน้ำก็หยดเป็นติ่งๆเหมือนตอนแรกเนาะแล้วก็สีของ crema เนี่ยอาจจะเป็นสีออกน้ำตาลดำ
น้ำตาลดำๆไม่ไหม้
ใช่ใช่ครับ
อา
มันจะตรงกันข้ามกับเหลืองอ่อนอันนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของรสชาติเนี่ยก็มีผลเหมือนกันอาจจะมีความขมติดลิ้นติดคออะไรเงี้ยครับอาจจะมีกลิ่น
ค่ะ อืม
smoke เข้ามากลิ่น smoke มันก็ต้องแยกแยะไปว่ามันมีในเรื่องของกลิ่นระดับการคั่วกับ
อืม
กลิ่นที่เป็นการไหม้จากตัวหน้ากาแฟที่เขา burn เนี่ยวิธีแก้ก็ปรับเนื้อเบอร์บดให้สมกับที่เราต้องใช้เนาะ
ก็ให้มีความหยาบขึ้นตามลำดับ
ใช่ครับ
ก็ดูว่าอย่าให้มันไหลหยดมากเกินไปก็ให้มันไหลโฟลว์เป็นเส้นเล็กต่อเนื่องมีความหนืดกำลังพอดี
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
อะฮะ
แต่ว่าถ้าในเรื่องเวลาสกัดเนี่ยแต่ละระดับของเขาเนี่ยก็ fix ให้ 100% ไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับระดับการคั่วด้วยแต่ว่าวิธีสังเกตเบื้องต้นของการบดเอสเปรสโซ่ช็อตเอามาสกัดก็จะอยู่ประมาณเหมือนเกลือแกงเนาะมันมีเหมือนเป็นเกล็ดเล็กๆสัมผัสได้จะไม่ค่อนไปทางแป้งจะไม่ได้หยาบจนรู้สึกว่าเหมือนน้ำตาลทรายมันจะใกล้ๆกันทุกระดับการคั่วแต่ว่ามันอาจจะมีปรับเพิ่มทีละคลิก2คลิกอะไรเงี้ย
อะฮะ อืม อา ค่ะ อา แล้วนอกจากสกัดเร็วเกินไปสกัดนานเกินไป
ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเฮ้ยมันสกัดพอดีแล้ว
ที่เคยได้ยินคำว่า perfect shot ใช่ไหมครับ
เคยได้ยินค่ะ
นี่แหละครับก็วิธีสังเกตก็คือดูในเรื่องของเส้นน้ำที่ไหลต่อเนื่องไม่มีสะดุดครับไม่แกว่งเนาะ
อื มค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของปริมาณกาแฟใส่ให้พอดีกับตัว bucket ที่เราใช้นะครับแล้วก็
อืม
ความละเอียดหยาบเหมือนที่บอกไปให้สัมผัสดูก่อน
ค่ะ อา
แล้วลองสกัดดูถ้าเส้นน้ำไหลสวยก็ไม่จำเป็นต้องจับเวลาก็ได้
ค่ะ อะฮะ
แต่สุดท้ายก็ตัดสินกันที่รสชาติครับ
ค่ะ
เพราะรสชาติของ Perfect เนี่ยมันจะมีสมดุลของรสชาติเนาะ
อืม
มันจะไม่ได้เปรี้ยวเกินไปไม่หวานเกินไปหรือไม่ขมเกินไปทุกอย่างจะค่อนข้างกลมแต่ว่าถ้าเป็นระดับของคั่วอ่อนเนี่ยมันแน่นอนแหละมันอาจจะมี
อืม
acid ที่ออกมาหรือความเปรี้ยวที่เยอะเกินไปนิดนึงก็ต้องแยกไปด้วยว่าอันนั้นไม่ใช่ under นะอาจจะเป็นเปรี้ยวดี
ความเป็นกรดอยู่สูง
ถูกต้องครับ
มันก็จะมีความเปรี้ยวในส่วนของรสชาติที่เปรี้ยวดีเปรี้ยวให้ความสดชื่นให้ความชุ่มฉ่ำ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับถ้าสรุปให้เลยก็คือให้ดูเส้นของน้ำที่ไหลครับปริมาณที่เราใช้
อือฮึ อืม
อุณหภูมิที่ใช้เหมาะสำหรับระดับการคั่วนั้นไหมซึ่งบางทีปัจจัยทุกอย่างเรา fix ไว้หมดแล้ว18 กรัม
ค่ะ
สกัดมาน้ำ40 อันนี้เป็น
ค่ะ
ratio ที่ร้านใช้ทั่วไปแต่ว่ารู้สึกว่าอุ้ยทำไมมัน
ค่ะ
under หรือ over อย่างเงี้ยครับก็ต้องไปดูว่าระดับที่เราใช้ในการสกัดเนี่ยเขาอยู่ระดับการคั่วแบบไหนถ้าเราใช้อุณหภูมิที่ต่ำเกินไปสำหรับคั่วกลางค่อนอ่อนบางทีมันก็อาจจะ under ติดฝาดซึ่งบางครั้งมันอาจจะต้องปรับละเอียดขึ้นมาหน่อยว่ายืดระยะเวลาการสกัดให้เขานานขึ้นเจอความหวานที่มากขึ้น
อืม มันยังมีปัจจัยร่วมอื่นๆอีกไหมที่จะส่งผลต่อการสกัดส่งผลต่อรสชาติกาแฟ
มีเยอะเลยครับเอาในเรื่องของความร้อนก่อนละกันกาแฟมันก็บอกเราอยู่แล้วไม่ชอบแสงแดดไม่ชอบความชื้นใช่ไหมครับเอาเรื่องร้อนก่อนความร้อนเนี่ยเวลาเราบดกาแฟออกมาจะมีสารบางอย่างที่เขาระเหยออกไปได้ไวทำให้กลิ่นของกาแฟเนี่ยเจือจางลงเวลาเรานำไปสกัดเนี่ยทำให้เราอาจจะไม่ได้อโรมาของเขาที่ชัดเจนขึ้นหรือในเรื่องของกาแฟมันชื้นอะไรเงี้ยครับก็ทำให้สามารถเราสกัดได้ไม่เต็มที่เหมือนกันก็ต้องไปปรับเบอร์บดอันนี้คือปัจจัยร่วมบางครั้งแบบเราตั้งเครื่องบดไว้แล้วมีแอร์ตกลงเครื่องตลอดเนี่ยครับทำให้เฟืองมีการสะสมความร้อนได้ไม่เต็มที่ก็ทำให้ช็อตอาจจะเหวี่ยงได้หรือบางทีแบบช่วงสายๆหน่อยนี่ร้านจะเจอกันเยอะเนาะแบบแสงแดดเข้ามาแอร์ก็ตกเหมือนเดิมแหละแต่ว่ามันจะมีทั้งเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นทำให้เราต้องหมั่นเช็คช็อตเสมอก็ปัจจัยพวกนี้สำคัญมากก็เป็นส่วนหนึ่งเลยแหละถ้าเราสังเกตตัวเส้นน้ำอย่างเดียวอาจจะไม่พอก็ต้องชิมมันด้วยเพราะว่าบางครั้งเส้นน้ำไหลสวยแต่ว่าการสะสมความร้อนในตัวกาแฟก็ไม่เท่ากันทุกวันบางทีมันไหลสวยแหละแต่รสชาติมันยังติด
ค่ะ อะ อืม ค่ะ อืม อืม
under อยู่ก็มีก็ยังเจออยู่ก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรเพิ่มเติมหรือสงสัยก็ sharing กันได้นะแล้วแลกเปลี่ยนกันสนุกๆก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
สำหรับคำถามครับ